สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาแบ่งสินค้าแล้วกันเพราะว่า เอ่อ มีลูกค้าเขาซื้อ ซื้อเสื้อกับลูกไป มันเลยแบบอือหือเอาแบ่งปันกันไปใช้นะครับชุดสี robin แท้ญี่ปุ่นนะครับนี่เดี๋ยวมียางนี่ให้ด้วยนะเอาชุดนี้นะชุดนี้นะ สามร้อยห้าสิบรวมส่งพอ นะครับ สามร้อยห้าสิบรวมส่งก็พอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ก่อนมันจะมียางนี่ไปให้เรียบร้อยนะ เราใส่ผิดฝั่งนี่หว่าไอ้อย่างนี้อ่ะไม่เป็นไร นี่นะดึงได้ปกติเลยแต่ว่ามันมีขี้เกลือหน่อย นะครับอันนี้สามร้อยห้าสิบ เอาท่อท่อท่อเอาร้อยเดียวอ่ะร้อยห้าสิบรวมส่งอ่ะร้อยห้าสิบรวมส่งอ่ะ แล้วก็ชุดนี้เนี่ยมีทั้งคอยไฟมีถังนะแต่ฝาไม่ใช่ของมันนะ ฝาไม่ใช่ของมันนะมีมาอย่างนี้ นะจะใส่ไปให้ ชุดนี้เอา สักพันเดียวพอแล้วนะเพราะว่ามันได้แบบคอยไฟ ได้จานไฟได้ถังได้แข้งได้ข้อเหวี่ยงนะ สวยๆเลย นะครับอันนี้พันหนึ่งรวมส่งนะอันนี้สามร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยห้าสิบอ่าแบ่งปันไปใช้ใครเอาชิ้นไหนก็ทักกันเข้ามานะพี่นะ จริงๆปกติเราไม่ค่อยได้แยกครับ ไม่ค่อยได้แยกเลยแต่ว่าลูกค้าขอร้องมาเป็นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยเราจำเป็นต้องแกะพอแกะปุ๊บเนี่ยเสียเสียเครื่องเลย เสียเครื่องเลยนะครับเราจะเป็นต้องแบบขายอย่างนี้แหละนะเผื่อใครสนใจนะพี่นะศูนย์สามนะมีอะไหล่อยู่ที่บ้านต้องการอะไหล่เพิ่มเติมซึ่งมันมันหาซื้อไม่ไม่ค่อยได้ง่ายๆก็ซื้ออย่างนี้ไปทำอะไหล่ได้เลยนะครับตัวนี้รู้สึกว่าเป็นหน้าทองขาวนะ เป็นรหัสหน้าทองขาวนะครับ ตัวนี้แต่เอายกเซตอย่างนี้ไปแหละดูข้างในสวยๆนะครับ อ่ะ พันหนึ่งสามร้อยห้าสิบรวมส่งร้อยห้าสิบรวมส่งหนึ่งพันก็รวมส่งครับผมสวัสดีครับ